สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนทางช่อง Blanc Styler นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในคลิปที่แอนอยากจะมาแชร์ให้กับคุณแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ สิบแปด หรือว่าประมาณ สี่ เดือนครึ่งเหมือนกับแอนนะคะ ก็คือนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดสดๆร้อนๆเลย แอนก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยพอรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เลยอยากที่จะมารีบอัดคลิปนี้นะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ ตั้งแต่แอนเริ่มตั้งครรภ์เข้าเดือนที่สี่เนี่ย แอนก็จะมีอาการหนึ่งอาการอะนะคะ ที่คิดว่าเป็นอาการปกติของหญิงตั้งครรภ์อยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก นั่นก็คืออาการเหมือนกับปวดบริเวณหลังนะคะ ลงไปถึงก้นถึงต้นขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเออน่าจะเกิดจากการขยายตัวของเหมือนสรีระของเรานะคะ เพื่อรองรับการเติบโตของเบบีในครรภ์อย่างเงี้ย ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทรมานมากๆนะคะ เกิดขึ้นก็คือแอนเนี่ยนอนปวดก้นปวดขาเนี่ยทั้งคืนนะคะ ก็คิดว่า อืม น่าจะเดี๋ยวก็คงหายแหละ เพราะว่าเราอาจจะยืนนานหรือว่านั่งนาน เพราะว่าทำงานออฟฟิศนะคะ ก็ต้องน่าจะมีอาการแบบนี้อยู่แล้ว แต่เหมือนกับปวดทั้งคืน ปวดจนแบบเดินไปฉี่ไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องใช้การแบบเกาะคุณสามีไป คือขานี่คือก้าวไม่ออกเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะนั่งได้เลย ปวดมาก เวลานอนก็คือนอนตะแคง ในคืนนั้นก็คือนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่ง พอตื่นเช้ามาก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปพบคุณหมอแล้ว ก็เลยตัดสินใจไป จากที่คุณหมอตรวจนะคะ คุณหมอบอกว่า ตอนแรกก็สงสัยว่า เอ๊ะ เป็นกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่า เพราะว่าอาการมันคล้ายมากๆ ก็บอกว่า อ๋อ กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย หรือเป็นภาวะของการตั้งครรภ์ปกติหรือเปล่า สรุปนะคะ ก็คือเส้นเอ็นสะโพกอะค่ะ อักเสบ คือปวดจนเราปล่อยให้เขาอักเสบอะ ก็เลยได้ฉีดยาหนึ่งเข็มเข้าเส้นเอ็น คิดถูกแล้วนะคะ ที่ไปหาคุณหมอถึงจะช้าไปหน่อยปล่อยให้แบบเจ็บมากๆ ถึงไป แต่ก็โอเคก็ยังดีที่ที่ยังไป ที่ยังยอมไปอะนะคะ จะมีข้อห้ามต่างๆนะคะ ที่คุณหมอห้ามมาก็คือ คุณหมอบอกว่าอาหารการกินเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ตัวที่แบบกระตุ้นการอักเสบในร่างกายนะคะ เพราะว่าเราตั้งครรภ์อย่างเงี้ยร่างกายเราก็อ่อนแอ อาหารหมักดอง หรือพวกเนื้อสัตว์ที่นำมาหมักมาอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น กลุ่มของปลาร้าแหนมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่อให้ทำสุกแล้ว คุณหมอบอกว่าก็ยังเป็นของหมักของดองที่ผ่านการแบบหมักดองมาแล้วอยู่ดี ก็ไม่ควรทาน เนื้อสัตว์ที่ย่อยยากๆเนี่ย ก็ให้ลดลง ก็คือกินอะไรที่จะไปกระตุ้นการอักเสบได้ง่ายเนี่ย ก็คือให้งด หรือว่าให้ลดลง ก็คิดว่า โอ้ อาหารการกินก็มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ กับการกระตุ้นการอักเสบ นี่ขนาดแบบปวดก้น อาหารการกินก็มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็ถือเป็นความรู้ใหม่ ก็เลยอยากจะมาเตือนนะคะ คุณแม่ๆเนาะว่าต้องระวังให้มากๆนะคะ แล้วก็อย่าเป็นเหมือนแอนนะ ก็คือคิดว่าเจ็บนิดเจ็บหน่อย โอเค เราเปิดหาข้อมูล เซิร์ชหาข้อมูลใน Google อย่างเงี้ย เขาก็บอก โอเค เป็นอาการปกติของคนตั้งครรภ์ แล้วก็โอเค ปกติ แล้วก็ไม่ไปหาคุณหมอ แต่พอปวดมากๆ จนแบบปวดข้ามคืนเลยอย่างเงี้ย แล้วโอเค ถึงยอมไปอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ดีนะคะ ก็อย่าปล่อยไว้นะคะ อย่างน้อยก็ให้คุณหมอตรวจเช็ค จะได้ไม่โดนฉีดยาเหมือนแอนนะคะ ก็คือถามคุณหมอแล้วว่า ยาที่ฉีดเข้าไปอ่ะจะมีผลกระทบหรือผลข้างเคียงกับเบบีในครรภ์ไหม คุณหมอก็บอกว่าไม่มีผล เพราะว่าการฉีดยาในครั้งนี้เป็นการฉีดเฉพาะจุด ฉีดเข้าแบบกล้ามเนื้อเลยนะคะ เส้นเอ็นของเราเลยอย่างเงี้ย ก็พอฉีดก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เลยมีแรงมาอัดคลิปนะคะ เหมือนเตือนคุณแม่ๆแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่ๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วกันเนาะ อย่าเจ็บป่วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย